นั่นไงท่านเงินอยู่ตรงนั้นไงท่านยม นะท่านเงินนอนบาดเจ็บอยู่นั่นนะ ก็จะได้เจอกันทุกคน ผมจะไม่เข้าไปยุ่งนะทุกคน ให้พี่น้องเนี่ยได้ ทำความเข้าใจปรับความเข้าใจแล้วก็ปลอบโยนกันนะ
เองเอาไงกับมันดีพี่ชาย เอง ไอ้ยม ไอ้นรสิงห์ ทำงานเนี่ย
สวัสดีครับผมไรเฟิลนะครับทุกคนวันนี้ก็จะเดินทางไปหาท่านยมนะทุกคนก็ ไม่ได้เจอท่านยมหลายวันแล้วก็มีธุระเร่งด่วนด้วยผมเนี่ยได้ไป ถามเพื่อนเล็กดูแล้วว่าได้ไปเจอกับท่านยมที่ไหนนะก็ ผมก็เลยจะ ไปตามหาท่านยมสักหน่อย เพื่อไปช่วยท่านเงินนะ เนื่องจากวันนั้นเนี่ยผมได้ไปหา ท่านเงินแล้วแต่ว่าดันไปเจอไอ้นรสิงห์เนี่ยมันดักอยู่ระหว่างทางนะ ผมก็เลยต้อง ยอมที่จะถอยกลับมาเพื่อ เอาชีวิตรอดนะไม่งั้นเนี่ยผมอาจจะเข้าไปอยู่ในอันตรายอาจจะได้รับบาดเจ็บสาหัสก็เป็นได้นะถ้าเข้าไปยุ่งกับมันผมก็เลยตัดสินใจที่จะ ไม่เข้าไปยุ่งกับมันดีกว่าก็เลยถอยกลับมาเลย ผมก็กลับมานั่งคิดก็เลย จะไปหาท่านยมก่อนแล้วกัน ไปหาท่านยมแล้วก็ให้ท่านยมเนี่ย ไปหาท่านเงินอีกทีหนึ่งจะพาท่านยมเนี่ยไปหาท่านเงินนะ แต่ก็ได้ไปปรึกษากับเพื่อนเล็กแล้ว ว่าท่านยมเนี่ยตอนนี้ได้ไปอยู่ที่ไหนก็ เพื่อนเล็กบอกให้ขึ้นมาบนเขาลูกนี้นะก็น่าจะเจอผมก็เลยเดินทางขึ้นมาแบบเร่งด่วนเลยโอเคเดี๋ยวผมเนี่ยขอตัวออกเดินทางไปหาท่านยมก่อนเลยแล้วกันก็ก่อนจะรับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ขอตัวเดินทางเพื่อไปตามหาท่านยมก่อนก็แล้วกัน ไม่รู้ว่าต้องไปหา ไกลขนาดไหนหรือว่าต้องไป แบบ ต้องไปทางไหนด้วยซ้ำอ่ะคือสุ่มดวงเอาเลยแต่ว่าผม หวังว่าผมคงจะโชคดีได้พบกับท่านยมเข้านะ ไม่พบเนี่ยคงจะมาเสียเที่ยวอีก แต่ว่าเพื่อนเล็กเนี่ยได้บอกแล้วนะว่า ท่านยมเนี่ยอยู่แถวๆนี้แหละ ผมก็เลยตัดสินใจที่จะมา หา แถวๆนี้ เป็นภูเขาลูกนี้แหละที่เพื่อนเล็กบอกนะ ไม่รู้ว่าท่านยมเนี่ยได้เดินทางไปที่ไหนแล้วหรือเปล่า แต่ว่า ผมมาตั้งนานแล้วก็ไม่เจอวี่แววเลยนะผมจะตะโกนเรียกดีไหม หรือว่าไม่ดีกว่าทุกคนเพราะว่า มันอาจจะมี คนที่หวังไม่ดีเนี่ยอยู่แถวๆนี้ก็เป็นได้นะมันอาจจะมาลอบทำร้ายผมได้ หานานมากแล้วทุกคนยังไม่เจอสักทีเลย เดินมา 2-3 ชั่วโมงแล้วมั้ง เดินจนขาล้าแล้วอะทุกคน แต่ว่าไม่เจอวี่แววเลย แล้วท่านยมนี่ก็ผมว่าก็ดูจากชุดเขานี้ก็ ผมว่ามันก็เด่นอยู่พอสมควรนะถ้าอยู่ในป่าแต่ว่าไม่คิดว่ามันจะหายากขนาดนี้นะ วนไปวนมาแถวเขาลูกนี้เนี่ยเดิน จนจำทางเลยได้แล้วนะทุกคน โอเคผมว่า เดี๋ยว ไปเจอกับ ท่านยมเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวผมถ่ายให้ทุกคนดูอีกทีหนึ่งแล้วกันเพราะว่า เดินถ่ายไปอย่างเงี้ยมันจะ เสียเวลานะเสียเวลามากๆเลยผมว่าผม ถ่ายให้ทุกคนดูตอนผมเจอท่าน ยมเลยแล้วกันถ้าไม่เจอเนี่ยก็คลิปนี้ก็น่าจะไม่ได้ลงนะถ้าได้ลงก็แปลว่าผมเนี่ยได้เจอกับท่านเงินนะทุกคนโอเคเดี๋ยวผมเนี่ยขอตัวออกเดินทางก่อนเลยนะครับ เดินตามทางไปเลยครับท่านเดี๋ยว อีกไม่ไกลแล้ว กว่าผมจะหาท่านเจอได้โอ้โหลำบากมากเลย กว่าจะหาท่านเงินเจอนะทุกคน ลำบากมากเลย เดินหา 2-3 ชั่วโมงกว่าจะเจอ แต่ก็โชคดีที่มาเจอนะ ตอนนี้ก็ได้พาท่านเงินเนี่ย ไปหาท่าน พาท่านยมเนี่ยไปหาท่านเงินแล้วนะทุกคน งงหมดละ เนี่ยตามทางขึ้นมาเลยท่าน ใช่ครับ ให้ท่านเงินให้ท่านยมเดินนำก่อนนะ เพราะว่าถ้าท่านสัมผัสอะไรได้เนี่ยก็จะได้บอกให้ผมเนี่ยถอยได้ทัน มีอะไรท่านทำไมท่านไม่เดินต่อ ครับท่าน หนามเยอะนะทุกคนเป็น นี่เขามันเป็นไผ่หนามนะทุกคน หนามต้นนี้เนี่ยมันจะเยอะมากๆเลย ใกล้ถึงแล้วท่านท่านเงินน่าจะนั่งพัก อยู่ตรงด้านหน้านั่นแหละ นั่นไงท่านท่านเงินอยู่ตรงนั้นไงท่านยม นะท่านเงินนอนบาดเจ็บอยู่นั่นนะ ก็จะได้เจอกันทุกคน
ข้าโดนไอ้เหี้ยนั่นทำร้าย
ผมจะไม่เข้าไปยุ่งนะทุกคน
นี่พี่ชายก็
ให้พี่น้องเนี่ยได้ ทำความเข้าใจปรับความเข้าใจแล้วก็ปลอบโยนกันนะ
ทำเองเอาไงกับมันดีพี่ชาย ทำเอง ไอ้ยม ไอ้นรสิงห์ ทำเองได้เลย
ให้เขาเนี่ยได้คุยกันนะทุกคน เพราะไม่ได้เจอกันหลายวันเพราะ ท่านเงินเนี่ยต้องหนีมาหลบซ่อนเนื่องจากอาการบาดเจ็บนะ
มาเร็วดูอาการเลย เฮ้ยตัวเลย
กว่าจะเจอท่านเงินท่านยมนะ
เองยังไม่พี่ช่วยก็
ครับท่าน
เข้ามา ผมมานี่
ได้ครับท่าน
นั่งตรงนี้นะครับมานั่งนี่ตรงนี้มานุ่ม นะครับ นี่ เอ็งบอกว่าใครทำเอ็งนี่ นรสิงห์
อ้วนครับ
นรสิงห์เหรอ
ใช่ครับท่าน
มันทำเอง
มัน
วันเนี้ย ข้า โมโหมาก เอ็งโมโหไหม
ครับท่านโอ้แต่ท่าน
เอ็งนี่มันชั่วนะ เราต้องเก็บมันทุกที รวมพลังกันพวก เจ็บตรงนี้ ดม นี่
ตอนนี้ก็ ท่านทั้งสองเนี่ยทำการรักษาบาดแผลทุกคน
ช่วยข้าด้วย
ผมเนี่ยยังไม่ได้เจอบาดแผลนะแต่ว่าผมดูจากอาการนี่น่าจะบาดเจ็บสาหัส แต่ว่า
พี่ข้า
ผมก็สบายใจแล้วเพราะว่าได้ไปพาท่านยมมาช่วยแล้ว
นุ่น คุยกับเมียมึงเหรอ
ผมจะคอยอยู่เงียบๆแบบนี้นะเพื่อไม่เป็นการรบกวน ท่านยมเนี่ยที่กำลังจะรักษาท่านเงินนะ ขอให้มัน ผ่านไปได้ด้วยดีนะวิธีการรักษา
เป็นไงมั่ง
ดูเหมือนว่าท่านยมเนี่ยจะโมโหหนักมากนะทุกคน ที่ท่านเงินเนี่ยได้รับบาดเจ็บเพราะว่าไอ้นรสิงห์นะ
ทำกับเองขนาดนี้เลยเหรอ ใช่แล้ว
นี่พวกท่านจะเอาไงต่อครับ
เดี๋ยว
จะไปแก้แค้นมันเหรอท่าน ผมเนี่ยรู้นะวันนั้นนะผมได้ไปเจอมันด้วย
ใช่เหรอ
ใช่ครับท่าน
เอ็งเข้ามานี่เลยมาคุยเลย
เดี๋ยวผมเล่าให้ท่านฟังตรงนี้ดีกว่า
มานี่มาไอ้หนุ่ม ดูมาเข้ามาคุยกับ ข้านี่มา
ไม่ดีกว่าครับท่านให้ท่านเนี่ยได้คุยกับท่านเงินไปนั่นแหละ
ข้ามีงานให้เอ็งทำ มาเข้ามา
เอาท่านเงินไปอะไรครับท่าน แล้วท่านเงินโดนอะไรครับท่านเนี่ย
อย่า ได้เลย เจอไม่เจอ เองไปเจอมันที่ไหน
ถ้าผมไปเจอมันตรง นู้นแหละท่านนั่นน่ะ ไม่ห่างจากตรงนี้มากผมเจอมันทำพิธีอยู่
เฮ้ยแป๊บนึง เหมือนข้าจะรู้สึกได้ว่ามันทำอะไรอยู่
วันนั้นน่ะผมเจอมันถือหัวของใครไม่รู้เลยท่าน
เฮ้ยจริงเหรอมันโหดจัง
จริงท่านผมเจอแบบ น่ากลัวมากเลยท่าน
ใช่เหรอ
โชคดีที่ผมมันหนีมันมาได้มันไม่เจอผมหรอกแต่ว่าเหมือนมันจะสัมผัสถึงผมได้นะท่าน
ระวังเองเดินด้วยระวัง
ได้ครับผมก็เลยต้องไปเรียกท่านนี่แหละผมไม่กล้าขึ้นมาคนเดียวเลยผมก็เลยต้องไปออกตามหาท่านก่อน
ใช่
ใช่ครับ
โอเคโอเค ได้ได้ได้
โอเคเดี๋ยวให้ท่านทั้งสองเนี่ยคุยกันก่อนนะเดี๋ยวผมเนี่ย
รักเฮ้ยข้าด้วยเองจะไปไหน
ไปนั่งรอฝั่งนั้นดีกว่า
รักษาข้าด้วย
นี่ไงท่านยมเนี่ยมาแล้วสามารถช่วยท่านได้ท่าน
ไอ้โยมไหน รักษาข้าโอ้ย
แล้วนี่ท่านจะไปไหนต่อไหมครับท่าน จะพาท่านเงินกลับไปที่พักเหรอท่าน หรือว่าจะพักที่นี่
เองเดินไหวไหม ข้าต้องพักที่นี่แหละก่อน
ดูเหมือนท่านเงินเนี่ยจะไม่ไหวนะ
ข้าจะพักที่นี่โอ้ได้ได้ได้
อาการเหมือนจะไม่ดีขึ้นเลย
เองจะกลับไปก่อนนะ เองโดนตรงไหนบอกมาเราบอกหน่อยหน่อยโอเค ได้ลำเลียงไป เออ นี่ขึ้นมาแล้ว
พวกท่านผมก่อไฟให้ไหมท่านท่านโดนยุงกัดไหมท่าน
ไอ้ดูทำไมครับเนี่ย มาก่อนก็ได้หนุ่ม
โอเคทุกคนเดี๋ยวไปก่อไฟให้ท่านเงินกับท่านยมดีกว่าตอนนี้เนี่ยยุงมันค่อนข้างที่จะเยอะมาก
ไอ้หนุ่ม ก็ไปแค่หน่อย นี่ใช่ไหมฝีมือ หิวปะนุ่ม
อุ้ยไม่
ดูทำไมเนาะ
เดี๋ยวข้าขอไป หาน้ำกินก่อนแล้วกัน
ใจมาไอ้นุ่ม โอ้ยเมียเองรักเอง
ผมไม่มีเมียครับท่าน
เอา
ผมอยู่ตัวคนเดียว
อันนี้เงินก็อาการดีขึ้นมาหน่อยแล้วไอ้หนุ่ม เอ็งจะอยู่นี่หรือว่าเอ็งจะกลับเลยล่ะ
ผมว่าผมขอตัวกลับเลยดีกว่าท่าน
เดี๋ยวข้าก็จะดู
เพราะว่าผมไม่มีธุระอะไรแล้วอ่ะ
อาการในเงินก่อน
เองไม่นอนกับพวกข้าหรือ
ไว้มันหายดีขึ้นมาหน่อยข้าก็จะพามันกลับถ้ำ
ฮะ เองไม่นอนกับพวกข้าหรือ
โอ้นอนไปก่อนไอ้หนุ่ม นอนไหมเงิน มึงบาดเจ็บมึงก็ลุกขึ้นมานั่ง
ท่านอย่าใช้ความรุนแรงกันเลยท่าน
นอน อันนี้มันต้องพูดอย่างนี้ไอ้หนุ่ม
มันเตะข้าประจำ
เนี่ย
ข้าจะต่อยเองนะ
ใจเย็นท่านท่านทั้งสองใจเย็นครับ
เจ็บอยู่ ข้าเตือนเองเองไม่ฟังข้าเลย
ใจเย็นครับท่าน
ข้าจะต่อยเองเอาไหม ข้าเจ็บข้าก็ต่อยเองลำได้นะ ไม่เป็นไรพวกข้าเล่นกันแบบนี้ประจำ เองไม่ต้อง
ไม่ผมเจ็บครับท่าน
โอเค โอเคโอเคนุ่มรอเล่นรอเล่นเอง เองทำไอ้หนุ่มทำไมเล่า
เป็นไรลุง
โอ้ พูดรักกัน
โอเคทุกคนก็ ผมเนี่ยจะเดินทางกลับบ้านแล้วนะเนื่องจากว่าไม่มีธุระอะไรต่อแล้วก็ปล่อยให้ท่านทั้งสองเนี่ยได้อยู่ด้วยกันไปนะก็ให้ท่านยมเนี่ยดูแลรักษาท่านเงินนะ นายว่าไงนะครับท่าน
ไอ้หนุ่มขอบใจมากเว้ย
ไม่เป็นไรครับท่าน ก็เมื่อกี้ท่านทั้งสองเนี่ย
ไม่ใช่พวกเองนี่ข้าหาน้องข้าไม่เจอแล้วใช่
เล่นกันนะทุกคนผมเนี่ยดันไป อยู่ระหว่างกลางนะ เลยถูกท่านเงินเนี่ยซัดเข้าเต็มๆเลย
เดินทางไป
เจ็บมากเลยทุกคน ล้มทั้งยืนเลยนะ
เองเดินทางกลับบ้านดีๆเด้อ
ได้ครับท่านท่านทั้งสองก็รักษาตัวด้วยนะครับ
พวกข้าไม่กลัวใครหรอก
ก็
ได้ได้หนุ่ม
ข้าเจอใครข้าจะต่อยให้ตายหมดเลย
ครับท่านก็
ข้าแรง
โอเคหนุ่ม
แรงเท่ากับ ลูกปืนใหญ่
เดินทางกลับดีๆ
ได้ครับท่านก็ถ้ามีอะไรก็สามารถ บอกผมได้นะผมพร้อมช่วยท่านทั้งสองเสมอนะครับท่าน โอเคทุกคนก็ ผมเนี่ยขอตัวกลับบ้านก่อนเลยแล้วกันก็ โอเคท่านผมเนี่ยขอตัวกลับแล้วนะท่านทั้งสองก็รักษาตัวดีๆด้วยนะครับ
เดินทางปลอดภัยให้พวกข้าไปส่งไหม
ไม่เป็นไรครับท่าน โอเคครับผมขอตัว แค่นี้แหละท่านถ้ามีอะไรก็บอกผมได้ผมพร้อมช่วยท่านเสมอนะ
ได้หนุ่มขอบใจมาก
ครับครับ